สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้กะมาพบมาพ้อนะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของทาง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังเด้อครับพี่น้องนะครับ หรือว่าบอสบิ๊กนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ บอสบิ๊กจัดให้ เปิดตัวโตเกียวลำซิ่ง ชมฟรี พร้อมเซอร์ไพรส์หมอลำฝ่ายชายคือใครนะครับ เกิดอีหยังขึ้นเนาะบัดที่นี่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมนะครับ พักเรื่องราวดราม่าไว้ก่อนนะครับ พี่น้องมื้อนี้สิมาอัปเดตข่าวสารดีๆสู่ฟังเนาะครับ ก็คือว่า ล่าสุดนะครับ ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานี่แหละครับพี่น้อง เพิ่นก็ได้ออกมา โพสต์เฟซนะครับพี่น้องนะครับ ผ่านเฟซของทางคุณ ทิติวุฒิวารุณนะครับ เพิ่นโพสต์แบบนี้ครับ เดี๋ยวนะ ยี่สิบสาม กันยายน วงหมอลำอ่าครับครับ วงหมอลำซิ่ง ครูจูนนี่ จะเปิดวงนะครับ เอื่นว่าวงหมอลำซิ่งครูจูนนะครับ ที่นี่พี่น้องเพิ่นบอกว่า หน้างานชมฟรีทั้งจังหวัด ขอนแก่นว่าสั่นครับพี่น้องนะครับณลานบขสสาม เล่นสามทุ่ม ถึงตีสองเด้อค่ะว่าสั่นครับพี่น้องนะครับก็คือบอกง่ายๆนะครับ เพิ่นสิเปิดตัวนะครับ วงหมอลำซิ่งนะครับ ซึ่งมีครูจุนนี่แหละครับพี่น้องนะครับ ก็คือเป็น ก็คือเป็นแม่งานเนาะครับพี่น้องนะครับ ก็คือเป็นตัวชูโรงนั่นแหละครับ เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราบอกแล้วว่า ถ้าเป็น หมอลำซิ่งนะครับกะสิให้ทางครูจุนนี่แหละครับ เป็นคนรับผิดชอบนะครับ แต่ว่าถ้าเจ้าภาพอยากได้ ผู้ใดไปเสริมนะครับจังซี่เพิ่นกะสิจัดให้ได้เบิดนะครับ พี่น้อง แล้วกะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราก็บอกพร้อมเด้ครับพี่น้องสิมีแดนเซอร์เป็นสิบคนนี้ครับมืออ่าในในของ ลำซิ่งเราเนี่ยครับพี่น้องแล้วกะเพิ่นสิเปิดโตเนาะครับหมอลำฝ่ายซ้ายพร้อมพี่น้อง ซึ่งตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นยังบ่ทันบอกนะครับว่าเป็นผู้ใดแต่เพิ่นบอกว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนว่าซั่นเด้พี่น้องนะครับบัดที่นี่หลายๆท่านนะครับ ผู้ใดที่พอมีข้อมูลนะครับว่า หมอลำฝ่ายซ้ายที่ดังๆ ที่คิดว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สิเอามาอยู่วงนะครับ ถ้าผู้ใดมีข้อมูลกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับพี่น้องนะครับ บางท่านกะ ก็ได้แต่เดานะครับพี่น้องบางคนก็แบบบอกว่าเอ๊ะสิเป็นน้องซ้ายครูจุนนี่หรือเปล่านะครับ แต่อันนี้ก็บอกตามตรงนะครับ พี่น้องว่าเพิ่นบ่ทันได้เปิดตัวเขาก็บ่ฮู้ว่าเป็นผู้ใดก็ได้แต่เดาไปก่อนนะครับพี่น้อง แต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับแล้วกลับมาจากเกาหลีเนี่ยเราก็บอกว่าเราสิเปิดเผยแล้วเด้ครับพี่น้องสิบอกแล้วว่าเป็นผู้ใดประมาณนี้นะครับ ถ้าหากว่ามีการอัปเดตหรือว่าเปิดเผยว่าหมอลำฝ่ายซ้ายเป็นผู้ใดกะ เดี๋ยวผมสิเอามาอัปเดตมาบอกสู่ฟังเด้อครับ แต่ที่แน่ๆนะครับวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ชมฟรีนะครับหน้างานนะครับหน้างานที่เพิ่นสิไปแสดงนะครับชมฟรีพี่น้องนะครับบ่ได้เสียค่าบัตรบ่ได้เสียค่าใช้จ่ายนะครับผู้ใดอยู่ใกล้นะครับบ่จำเป็นต้องว่าอยู่ขอนแก่นเด้อพี่น้องนะครับผู้ใดที่อยู่ใกล้ๆแล้วก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวแถวนั้นก็แวะเข้าไปชมได้เด้อครับเพิ่นสิเล่นตั้งแต่สามทุ่มถึงตีสองนะครับชมฟรีนะครับหน้างานนะครับพี่น้องแต่ในส่วนกลุ่มปิดเพิ่นก็ขายบัตรตามปกตินะครับก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับเรียกได้ว่าปังมากๆนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับมีทั้งหมอลำมีทั้งลำซิ่งนะครับค่ายเพลงก็มีนะครับเอาทุกอย่างนะครับเพิ่นบอกแล้วว่าอยากได้แบบไหนจัดให้เลยว่าซั่นเด้ครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปเด้อครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ